สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ กับครูคีธสอนโกะไม่ได้เจอกันมาร่วม 3 เดือนเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะนะ ก็ช่วงปลายปีนะครับ ก็ทุกคนก็คงจะยุ่งกันหมดแหละ ก็อยากจะบอกกันนะครับว่ามันก็เพิ่งจะโควิดก็เพิ่งจะดีขึ้นนะก็ทุกคนก็ plan เที่ยวทำอะไรนู่นนี่นั่นนู่นนะตัวช่วงนี้กลับมาอีกรอบก็ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราก็ต้องแก้ปัญหากันไปแก้ไขกันไปนะช่วงนี้ก็ไม่ต้องใส่แมสอยู่คนเดียวก็ไม่ต้องใส่แมสนะ นะครับวันนี้นะครับครูคีธก็จะมี trick นะครับมี tips มีเทคนิคดีๆนะครับมาให้นักหมากล้อมนะครับอีกเช่นเคยนะครับสิ่งที่เรามาฝากวันนี้นะครับก็เป็นรูปยอดฮิตเลยทีเดียวลองมาดูกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากนะครับอันนี้เป็นรูปยอดฮิตนะครับซึ่งเราจะเรียกมันว่ารูปหมูใหญ่นะครับเป็นที่รู้จักกันในวงการหมากล้อมเป็นอย่างดีว่ารูปหมูใหญ่นะครับรูปหมูใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับจากเวลาที่เราเข้าไปบุกมุมนะครับมีเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาอะไรขึ้นนะครับมีการเติมเม็ดเติมหมากอะไรขึ้นทำให้ตรงนี้เนี่ยมีแถว3เม็ดนะครับเราจะเรียกมันว่าหมูใหญ่นะครับหมูใหญ่เนี่ยเป็นรูปที่ยอดฮิตมากๆเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย fail ที่จะฆ่ามันนะครับหรือว่า fail ที่จะเขาเรียกว่า recognize มันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็มันจะไม่บางคนก็จะไม่รู้สถานะของมันว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วันนี้มาลองดูกันเลยดีกว่านะครับ ดำขู่ฆ่าใช่ไหมครับขาวเดินทีนี้พอมาออกมาเป็นรูปอย่างนี้ครับอันนี้เนี่ยออกมาเป็นรูปคลาสสิก shape รูปหนึ่งที่เรียกว่าหมูใหญ่นะครับอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ หมูใหญ่เนี่ยอยากให้ทุกคนเรียกไงเดียจำไปเลยละกันจำง่ายๆไปเลยนะหมูใหญ่นะครับ เราเดินรอดไม่ได้ตายสถานเดียวนะครับแต่ว่า แปลว่าอะไรครับเดินรอดไม่ได้เนี่ยก็ซึ่งถ้าเกิดจะให้ผมจะให้ครูคีธเฉลยเลยเนี่ยก็อาจจะง่ายไปนิดนึงนะครับฉะนั้นตอนนี้นะครับเช็คความรู้นะครับของนักหมากล้อมนะครับทุกคนนะครับว่าตอนนี้ทุกคนนะครับมีความรู้เพียงพอนะครับที่จะฆ่าหมากขาวกลุ่มนี้นะครับในมุมได้หรือเปล่านะครับก็ตอนนี้นะครับก็ pause วิดีโอนะครับแล้วก็ลองดูนะครับว่าสามารถทำอะไรมันได้บ้างนะครับถ้าเราเป็นดำเราจะเก่งพอที่จะฆ่ามันได้ไหมนะครับ ก็กด pause วิดีโอแล้วมาดูกันนะครับแต่สำหรับคนที่ pause วิดีโอแล้วก็มาดูกันเลยนะครับคำตอบจริงๆแล้วนะครับหมูใหญ่นะครับจำนะครับว่ามัน ตายนะครับเป็นเชฟตายฉะนั้น วิธีฆ่านะครับของมันจะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่เลยนะครับลองมาดูนะครับวิธีการฆ่าของมันนะครับจะค่อนข้างพื้นฐานมากๆเลยเพียงแค่เบียดนะครับอย่างที่เรากล่าวมาในทุกวิดีโอนะครับว่าวิธีการฆ่านี่จะมีอยู่2แบบด้วยกันก็คือ การเบียดจากภายนอกนะครับแล้วก็การสกัดจุดฆ่าจากภายในนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเช็ค shape หมากนะครับจากการเบียดจากภายนอกก่อนเสมอนะครับทีนี้ลองมาดูนะครับ หลังจากที่เรา เบียดไปแล้วเนี่ยดำเบียดไปแล้วเนี่ยขาวเนี่ยมีวิธีการรับที่จำกัดมากๆเรียกได้ว่ามีอยู่แค่2วิธีมันก็จะง่ายใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นสมมติขาวเดิน นะครับขาวถอยสมมติว่าขาวถอยนะครับดำเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่เบียดเข้าไปแล้วก็จะเห็นแล้วนะครับว่ารูปร่างของมันเนี่ยตายแน่นอนใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่า สีขาวเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินรอดได้จากการเบียดเข้าไปนะครับถ้าเกิดเขาถอยธรรมดาเนี่ยเห็นง่ายๆเลยนะครับ shape นะครับเช็คก็จะเห็นทันทีว่าไม่มี2ห้องนะครับทีนี้ยากขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับคือการ อัตริหมากเรานะครับทีนี้เนี่ยนักหมากล้อมมือใหม่หลายๆคนเนี่ยพอโดนอัตริแน่นอนนะครับก็จะเขาเรียกว่าโดนอัตรินะครับก็จะเชื่อมหมากไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะเปิดโอกาสเนี่ยให้สีขาวเนี่ยสามารถเดินรอดไปในที่สุดนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ถูกต้องนะครับอย่างที่เราเรียนกันแล้วเนี่ยก็คิดนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยคลิปนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่า มันตายนะครับถ้ามันตายเขาอัตริเราเชื่อมไม่ได้แน่นอนนะครับจุดสำคัญนะครับ คิวโชว์ของ shape นี้นะครับก็จะเป็นตรงจุดนี้นั่นเอง นะครับหลายๆคนก็จะบอกว่า แต่ครูคีธครับเมื่อกี้ผมอ่านหมากมาแล้วแหละสีขาวเดินปิดรอยตัดธรรมดาเลยเราจะเห็นนะครับว่า ถ้าสีดำเดินนะครับ สีขาวเดินก็ดูเหมือนจะมีห้องใช่ไหมครับเราก็จะดูเหมือนก็เอ๊ะขาวมันก็ดูเหมือนกับว่าเขามี2ห้องนี่นะไหลจูรมแล้วมาบังขาบังกล้องต่อไป นะครับ ทีนี้ นั่นแหละครับแต่เพราะว่าขาวปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ แค่ดำต่อลงนะครับเราจะเห็นว่ามันตายทันทีการที่ดำต่อลงนะครับขาวก็ไม่ค่อยมีช้อยส์หรืออะไรเท่าไหร่เราจะเห็นว่าถ้าเกิดถ้าขาวเดินแบบนี้นะครับดำจะสามารถทำลายห้องนี้ทิ้งอย่างง่ายดายนะครับพอเชื่อมแล้วก็จะออกมาเป็นรูปนี้จุดที่สกัดจุดเอาไว้มันก็จะได้ผลใช่ไหมครับ ทีนี้ขาวก็จะไม่เหลือ choice อะไรเลยขาวก็จะเหลือ choice สุดท้ายอีกก็คือเหลือ2 choice ดีกว่า ก็คือปิดนี่แต่ปิดนี่ก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าดำจะแค่อัตริธรรมดาเราก็จะเห็นนะครับว่าจุดชีวิตทั้ง2จุดนะครับถูกสีดำแย่งไปหมดแล้วนะครับก็ไม่สามารถเชื่อมได้เช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยขาวจะเหลืออยู่ choice สุดท้ายที่ดูน่าจะ ยากขึ้นมานิดนึงเนี่ยอาจจะเป็นโจทย์ของสักประมาณ middle Q อะไรเงี้ยนะครับ 4Q 5Q อะไรเงี้ยก็กำลังดีนะครับก็ต้องทำความชินกับ shape นี้เอาไว้สาเหตุที่เราต่อลงนะครับจะทำให้เราสามารถหยอด ตรงนี้ได้พอดี นะครับสีขาวจะไม่สามารถเชื่อมได้เพราะว่าจะเพราะถ้าเกิดถ้าเราไปผนวกกับหมากเม็ดแรกเนี่ยที่เรา สกัดจุดไว้เบื้องต้นเนี่ยก็จะทำให้เราจะเห็นว่าเขาไม่สามารถเชื่อมได้นั่นเองนั่นก็คือเราบังคับให้เขากินนะครับแล้วเราก็จะได้กลับไปทำลายห้องนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็จะเห็นว่า shape หมูใหญ่เนี่ยเป็น shape ตาย นั่นเองนะครับแต่ว่าสาเหตุหลักๆนะครับว่าทำไมหมูใหญ่เนี่ยเป็น shape ตายเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงถึงมันถึงจะรอดนะครับ ถ้าจะทำให้มันรอดได้เนี่ยนะครับหมูใหญ่นี่จะต้องมีขาสักข้างหนึ่งยื่นออกมาสักประมาณแบบนี้ นะครับ shape นี้เนี่ย ถ้าหมูใหญ่มีขาข้างนึงยื่นออกมาแบบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันรอดนะครับแต่สำหรับ ทริคดีๆนะครับเทคนิคคูลๆนะครับในกิจกรรม คลิปของเราในคลิปนี้เนี่ยมันก็มีมากยิ่งกว่านั้นอีกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่สนุกสนุกน่าสนใจนะครับกับ shape นี้ได้นะครับแต่ว่าให้ทุกคนนะครับเบื้องแรกนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเลเวล1ต้อง จำนะครับ recognize ให้ได้ว่า shape หมูใหญ่ shape นี้เป็น shape ตายนั่นเองนะครับทีนี้เราก็อย่าลืมนะครับว่าเมื่อกี้เราก็สอนกันไปแล้วว่าเลเวล2นะครับถ้าเกิดว่าหมูใหญ่มีขาขึ้นมาสักข้างหนึ่งเนี่ยมันจะรอดได้นะครับ ทัน เลยแหละนะครับถ้าเราพยายามที่จะสกัดจุดมันเหมือนเมื่อกี้นะเหมือนเมื่อกี้นะครับแน่นอนว่าถ้าเราเบียดเนี่ยเขาได้เดินจุดสำคัญใช่ไหมครับเขาได้เดินคิวโชก็รอดแล้วล่ะนะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ต่อให้สกัดจุดตอนนี้ใช่ไหมครับเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาก็ เป็นอันรอด3ห้องนะครับสกัดจุดก็ไม่มีปัญหาก็2ห้องอยู่ดีนะครับก็จะเห็นว่ามันรอดแล้วนะครับแต่ทีนี้ shape เนี่ยจะมีข้อเสียนะครับอยู่ shape นี้จะมีความน่าสนใจดีกว่านะจะเรียกว่าข้อเสียก็ได้ความน่าสนใจของมันแล้วก็มาเรียนรู้กันดีกว่านะครับ shape นี้เป็นยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดถ้าหมูใหญ่มีขานะครับแบบนี้เนี่ยมันก็รอดแล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีจุดที่น่าสนใจมากๆจุดนึงคือจุด end game นะครับถึงแม้ว่ามันจะรอดก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนลองดูนะครับก็อาจจะลองดูเห็นว่าแบบเอ๊ะนี่แต้มค่อนข้างเยอะนะ 6-7 แต้มอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆนะมีไม่ถึงนะครับจริงๆมีไม่ถึงมีจุด end game ดีๆจุดหนึ่งสำหรับคนที่เดินออกมา shape นี้นะครับก็คือจุดนี้นะครับสกัดจุดเข้าไปนะครับเราสามารถสกัดจุดเข้าไปได้นะครับวิธีรับก็มีหลากหลายนะครับเดินนี่ก็โอเคเดินนี่ก็โอเคแต่ เดินนี่อาจจะดีกว่าหน่อยนึงนะครับจริงๆแล้วเดินนี่อาจจะดีกว่า นิดนึงนะครับแต่ว่านี่ก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ลองมาดูนะครับคนส่วนมากนะครับจะเดินสร้างห้องนะครับจะเห็นว่าเป็นห้องก็จะสบายใจกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ลองดู นะครับเป็นยังไงสีดำต่อลงสีดำต่อลง สีขาวกินนะครับเราก็อาจจะใช้แบบทริค เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะครับที่เราหยอดเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าสีขาวเนี่ยไม่สามารถนะครับสีขาวก็เลยต้องมานั่งกินมันอย่างนี้นะครับเพราะว่าจริงกินได้กินได้กินได้แหละกินได้นะครับแต่ว่า พอ ยังไงเดียสีดำอัตริไปปุ๊บทำลายห้องไปปุ๊บเราก็ไม่เหลือ choice อะไรนะครับเราก็เหลืออยู่ choice สุดท้ายก็คือต้องกินไปนะครับสุดท้ายโดนเบียดนะครับเราก็ต้องสร้าง2ห้องสุดท้ายมันจะจบที่คะแนนที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับก็คือ ประมาณ2แต้มเท่านั้นเองนะครับนี่ยังไม่รู้นะครับว่าจะโดนกินหรือเปล่านะครับเราก็จะเห็นว่า ถ้าเป็นรูปหมูใหญ่ที่มีขานะครับมันก็เดินรอดได้นะครับแต่จะมีจุด end game นะครับดีๆจุดตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเขาเดินนี่ก็ ยังไงเดียเรียกว่าเหมือนเดิมก็ได้นะครับอย่างประเภทอย่างเงี้ยเดินนี่ไม่ได้ใช่ไหมครับถูกทำลายห้องแล้วต้องมานั่งหยอดหยอดอะไรอย่างงี้กันนะครับเดินนี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับหยอดไปนะครับเชื่อมไม่ได้กินไปนะครับทำลายห้องฟรีนะครับก็นี่ก็อันตรายนะครับโดนเบียดอีกทีนึงก็น่าจะตายทันทีนะครับเพราะว่าเขาจะสกัดจุดได้หรือว่ากินไปก็จะสกัดจุดได้นั่นเองนะครับก็ถ้าโดนเบียดอีกทีนึงก็ไม่น่าจะดีนะครับสีขาวก็จะตัดสินใจกินนะครับสุดท้าย end game มานะครับก็ end game อะไรกันมาเสร็จนะครับก็สีขาวเนี่ยก็จะเหลือแต้มเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับก็เป็น trick ง่ายๆนะครับของเลเวล2นะครับแต่ว่าทีนี้นะครับพอเรามาดูถึงเลเวล2เสร็จปุ๊บนะครับเรามาดู trick cool ๆกันในเลเวล3ของเราต่อกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเลเวล3เนี่ยก็เลยมีคนหลายๆคนถามว่าแล้ว shape นี้เนี่ยอยากจะรอดเนี่ยได้คะแนนเยอะกว่านี้เนี่ย ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าได้หรือไม่ได้แต่ก่อนที่เราจะไปดูเลเวล3กันนะครับครูคีธนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับลองดูนะครับความสำคัญที่เมื่อกี้เราบอกตอนเลเวล1ว่า หมูใหญ่ ตายมีขา ไม่ตายถูกไหมครับฉะนั้นขาข้างนี้สำคัญมากๆสำคัญมากๆเนี่ยมันมาจากไหนนะครับจริงๆแล้วก็ต้องลองดูนะครับเพราะว่าจริงๆเวลาที่เราเรียนหมากล้อมหรือเวลาที่เราฝึกเล่นหมากล้อมเนี่ยเราก็ต้องมีการ experiment ใช่ไหมครับก็ต้องมีการแบบทดลองทดสอบอะไรหลายอย่างบุกอย่างนี้เป็นยังไงบุกอย่างนี้รอดไหมเดินอย่างนี้เป็นยังไงนะครับก็หลายๆคนนะครับก็จะ เคยชินนะก็จะเคยชินกับการบุกเข้าไปในมุม นะครับบุกเข้าไปในมุม ที่มีลักษณะที่ดำล้อมมุมเอาไว้แล้วอย่างนี้แน่นอนนะครับสีดำก็จะตัดการเชื่อมต่อของสีขาว2เม็ดนี้ออกนะครับเพราะว่าการเดินเม็ดนี้จะเป็นการเดินอะไรที่ขาดทุนมากๆมุมของตัวเองหายหมดนะครับตัวเองเหลือแค่ประมาณแต้มเดียว2แต้มอะไรเงี้ยสีขาวเอาไปหมดอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับก็ เรื่องปกตินะครับสีดำก็จะปิดมุมนะครับทีนี้เนี่ย ตามโจเซกิแล้วเนี่ยทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราไม่เดินตรงนี้นะครับหลายๆคนก็จะเดินเม็ดนี้ก่อนนะครับซึ่งตามโจเซกิจะทำให้พวกเราเห็นนะครับว่า เราได้ขาของมันมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองแต่จริงๆแล้วตามโจเซกิก็หมายถึงว่าพอดำเชื่อมนะครับสีขาวก็จะเดิน สร้างรอดนะครับใน shape แบบนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับแต่ว่าถ้าบางครั้งรูปร่างหมากเปลี่ยนไปสักนิดนึงตาม skill level ของนักหมากล้อมนะครับบางทีแล้วก็อาจจะเจอแบบนี้ก็ได้จริงไหมครับ ก็ลองดูนะครับถ้าเกิดถ้าสมมุติเจอแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็กลับมาเป็นรูปหมูใหญ่ที่มีขานั่นเองนะครับฉะนั้นการเดินเม็ดนี้ก็เลยสำคัญมากๆเลยทีเดียวแต่สำหรับคนที่เดิน แบบยังไงอะคนที่เดินเขาเรียกว่าเดินอีกแบบหนึ่งอะนะก็คือแบบเดินแบบไม่ได้ตามโจเซกิอะสมมติบุกเข้าไปในมุม3-3แล้วเงี้ยเขาปิดใช่ไหมครับบางคนบอกเดินนี่ก่อนก็เหมือนกันแล้วนะเดี๋ยวเขาเดินนี่เสร็จปุ๊บแล้วผมค่อยไปเดินนี่ก็ได้มันก็ออกมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเหมือนกันเลยดำปิดขาวต่อก็เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้ว มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าขาวสตาร์ทด้วยเม็ดนี้ก่อนเนี่ยก็ต้องถามนะครับว่าแล้วทำไมดำต้องเดินนี่ให้ขาวได้เบียดนะครับดำก็อาจจะเบียดมุมก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยมุมใหญ่กว่าสำคัญกว่าจุดสำคัญของ shape ก็จะเปลี่ยนไปนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามา ยังไงเนี่ยมาเดินเอาทีหลังสมมติในกรณีที่พยายามมาใช้หมากมาใช้ขอโทษครับมาใช้หมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับในภายภาคหลังเนี่ยแต่ shape มันก็เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าดำเนี่ยก็สามารถปิดล้อมหมากสีขาวได้นั่นเองโดยที่ไม่ต้องกลัวที่หมากดำเม็ดนี้จะตายด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าลองดูนะครับถึงแม้ขาวจะเติมหมากฟรี1ทีแล้วกินดาบดำเม็ดนี้ได้แต่ว่าสีขาวก็มีจุดอ่อน ก็คือตรงพวกอย่างนี้เหมือนกันทำให้การเดินเนี่ยค่อนข้างจำกัดรูปแบบแล้วก็เป็นอะไรที่ เคลื่อนตัวได้ยากนะครับแล้วก็ดำเล่นง่ายกว่านะครับนั่นเอง ทำให้ตามโจเซกิแล้วนะครับบางทีเนี่ยเราตีมุมทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ใช่ไหมบางทีโดนกลับมาโดนหนีบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเรากระโดดเข้าสับสามเนี่ยก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าเม็ดสร้างฐานเนี่ยเป็นเม็ดที่ บางทีโดนอะไรเงี้ยเม็ดสร้างฐานเนี่ยก็เป็นเม็ดที่สำคัญนะสำคัญมากๆก็เบียดไว้ก่อนนะครับเบียดไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับเขาเดินอะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็ตามโจเซกิก็นี่แหละนะแต่วันนี้เราเรียน shape หมูใหญ่อยู่นะครับเราก็ไม่เป็นไรก็ดูกันไปนะครับ ทีนี้พอมาจนถึงเลเวลใหม่เนี่ย ถึงตรงนี้แล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราจะมี choice เลือก บางครั้งเราจะมี choice เลือกว่าแบบเอ้ยเราจะเดินเนี่ยเราถนัดกับ หมูใหญ่ละมีขาอย่างเงี้ยเดินรอดแน่นอนแต่ว่าเมื่อกี้เราเรียนกันว่าทำไมครับแต้มมันน้อยมากๆใช่ไหมเหลืออยู่ 2-3 แต้มเท่านั้นเองฉะนั้นแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลเวล3ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับ shape นี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปในวิดีโอของครูคีธตอนที่1ซึ่งตอนนี้ ดีใจมากเลยมีทะลุ 3,000 วิวไปแล้วนะครับในเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นเองก็ ดีใจดีใจมากๆก็ต้องขอบคุณนะครับว่าผู้ชมนะครับทุกคนนะครับที่ได้เข้ามากดดูนะครับกด sub นะครับแล้วก็ได้เข้ามา ร่วมดูวิดีโอของครูคีธด้วยกันนะครับก็นี่นะครับก็ถ้าเกิดถ้ามาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับเลเวล3นะครับแถมไม่เป็นของขวัญนักหมากล้อมเลยก็คือถ้าเม็ดนี้เนี่ยมันจะมีเม็ด end game ใช่ไหมครับซึ่งจะทำลายแต้มของสีขาวเนี่ยไปได้พอสมควรนะก็มีเม็ดนี้นะครับเม็ดเชื่อมนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราพูดกันหนึ่งครั้งไว้ว่าถ้าตามวิดีโอที่1นะครับที่เราพูดกันไปนะครับ shape นี้ก็คือ shape อะไรครับทุกคน shape นี้ก็คือ L shape นั่นเองนะครับที่มี2ขาบวกไปแล้วนะครับหรือที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับก็คือมันก็รอดได้นั่นเองนะครับแต่ว่าในกรณี L shape นะครับว่ารอดไม่รอดอะไรยังไงนะครับก็ การเลือกใช้หมาก 2 เม็ดนี้เนี่ยสำหรับเลเวล3เนี่ยเราจะมาพูดถึงการเลือกใช้หมาก 2 เม็ดนี้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามทั้ง2 shape รอดหมดทุกคนก็จะบอกว่างั้นผมจะเดิน shape นี้ shape เดียวนะครับแต่ถ้าคนที่ศึกษาวิดีโอ คลิปที่1นะครับของครูคีธมาดีมากๆเนี่ยก็จะรู้ว่า shape นี้จะมีจุดอ่อนอยู่ที่หนึ่งนะครับทำอะไรก็ได้นะครับต้องระวังมากๆนะครับที่ขาวดำเนี่ยขอโทษนะครับดำเนี่ยจะ ได้ต่อลงฟรีแบบนี้บางทีระบุขาวบุกอะไรตรงแถบนี้ใช่ไหมครับจะกลับจะอะไรเนี่ยดำได้ต่อลงตรงนี้ฟรีนี่มีปัญหามากๆนะครับเพราะว่าทบทวนกันอีกครั้งนะครับดำก็จะสามารถบุกเข้าไปนะครับสกัดจุดเข้าไปในบ้านของสีขาวได้นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าก็พยายามที่จะสร้างโคนะครับแบบนี้นั่นเอง นะครับก็จะทำสร้างความรำคาญใจให้สีขาวบ้างเพราะถ้าสีขาวแพ้โคเนี่ยครับก็จะตายทั้งมุมเลยทีเดียวถึงแม้ว่าสีขาวจะได้กินก่อนนะครับบางทีสีขาวเดินผิดด้วยนะบางทีสีขาวหยอดโคเลยก็ ดำในนี้ดำได้กินก่อนนะครับต้องละเอียดนิดนึงนะครับว่าสีขาวไม่ต้องรีบย้อนหยอดโคนะครับต้องเดินนี่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้เดินอีกทีหนึ่งกินก้อนนี้ไปก็คือเป็น2ห้องนะครับฉะนั้นสีดำจะต้องเป็นฝ่ายหยอดโคให้สีขาวก่อนและสีขาวจะได้กินก่อน นะครับสีดำเชื่อมไม่ได้นะครับนะครับสี ดำกินไปนะครับ สีขาวก็เชื่อมไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดถ้าสมมติให้เขาเชื่อมทีนี่ก็ตายนะครับก็เราก็จะเห็นว่าการเลือกนะครับว่าเม็ดนี้เนี่ยเราจะเดินแบบรอดแน่นอนแต่โดน end game หรือรอดแน่นอนแล้วมีแต้มเยอะเนี่ยจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับสถานการณ์โดยรอบด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดถ้าสมมติเป็นอะไรเป็นกรณีอะไรแบบนี้เนี่ย เราบอกว่า โอ้อยากได้แต้มเยอะงกแต้มในมุมใช่ไหมไม่อยากเหลือแค่ 2-3 แต้มใช่ไหมครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับในอนาคตเนี่ยที่คุณจะใช้หมากเม็ดนี้แล้วต่อลงเนี่ย นั่นเท่ากับว่า เราจะใช้หมากเม็ดนี้อาจจะบางคนอาจจะอยากจะไปสร้างอะไรตรงฝั่งนี้ใช่ไหม กระทบมุมตัวเอง แล้วมุมตัวเองก็มีสิทธิ์ ตายได้ด้วยโคะถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าเรายังคิดที่อยากใช้หมากเม็ดนี้เนี่ยนะครับก็แนะนำนะครับครูคีธแนะนำว่า ให้ใช้หมาก เม็ดนี้เดินไปเลยนะครับจะทำให้ แน่นอนว่าในมุมรอดเล็กหน่อยนะครับถึงแต่ว่าในอนาคตเนี่ยสมมติว่าเราจะมาใช้หมากเม็ดนี้ต่อลงแล้วเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้มุมของเราก็รอดได้อยู่ดีนะครับก็จะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถ้าสมมติว่าไม่คิดที่จะใช้หมากเม็ดนี้ยกตัวอย่างสมมุตินะครับคู่ต่อสู้จะ ล้อมมุมเอาไว้ด้วยหมากตามไม้ใหญ่นะครับบางทีเราก็อาจจะแบบบุกเข้าไปในมุม3-3เขาแล้วแหละ นะครับแล้วบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยบางทีเราอาจจะเคยเจออันนี้ก็ออกมาคล้ายๆกันนะออกมาคล้ายๆกัน ยังไงอันนี้ออกมาคล้ายๆกันหรือเปล่า ไม่คล้ายเท่าไหร่ไม่คล้ายเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราเคยเจอรูปนี้ นะครับบางครั้งเราจะเห็นสีดำเนี่ยชอบกดเลยนะครับแต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสีขาวเดินนะครับสีดำกดไปเลยซึ่งถ้าเดินอย่างนี้ก็ออกมาเป็นรูปคล้ายๆรูปเดิมใช่ไหม เป็นรูป933ปกติแต่บางครั้งเนี่ยเราจะเจอสีดำที่เล่น aggressive หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดถ้าสมมติเราดูบันไดดีๆแล้วนะครับเราอัตรีไว้ก่อนได้นะเราก็เบียดได้ นะครับเบียดได้ประมาณอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะกลัวนะครับเขาก็จะกลัวเขาก็ยังอาจจะกลัวยังไม่กล้ากินเม็ดนี้เพราะว่าสีขาวเนี่ยสามารถเดินนะครับอัตริ นะครับแล้วต่อออกจะกินใช่ไหมครับถ้าเม็ดนี้ต่อเราต่ออีกทีหนึ่งจะกินใช่ไหมครับเขาต่ออีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นบันไดบางทีถ้ามีบันไดอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังนะต้องระวังฉะนั้น สีดำเชื่อมนะครับสีดำเชื่อมอะไรไว้แบบนี้นะครับสีขาวก็ต้องเลือกแหละว่าเป็นยังไงถ้าในกรณีนี้นะครับก็บอกเลยว่า ไม่ต้องไปเดินเป็นหมูใหญ่นะครับอย่างนี้โดน end game ก็ไม่เหลืออะไรนะครับเพราะข้างนอกมันไม่มีอะไรให้ใช้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเป็นกรณีนี้นะครับก็แต้มเพียวๆนะครับแต้มเพียวๆไปเลยจะดีที่สุด นะครับแต้มเพียวๆไปเลยน่าจะดีที่สุดนะอ่ะ จบหรือยัง3เลเวลไหนขอดูนะว่ามีอะไร สรรหานะสรรหามาฝากนะปักล้อมกันได้อีกหรือเปล่า นะครับ สมมุติ เขาเดินออกมาอย่างนี้ก่อนก็ได้นะ รูปเชฟคล้ายๆกันเลยแหละเขาเดินออกมาอย่างนี้ก่อนก็ได้นะ บางคนเนี่ยนะ เจอรูปแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าศึกษามาดีนะแน่นวิชาใช่ไหมก็พยายามที่จะเอ้ยงั้นฉันเดินกลับมาเป็นรูป หมูใหญ่ดีกว่านะครับแต่ต้องถามนะครับว่าถ้าสีดำเดินเม็ดนี้นะครับ สีดำเดินเม็ดนี้เนี่ย แล้วพยายามที่จะฟอสขาวเนี่ยให้กลับมาเป็นรูปหมูใหญ่ซึ่ง คาดำน่าจะเตรียมถ้าดำเตรียมไว้อย่างนี้แสดงว่าดำน่าจะรู้วิธีฆ่านะครับหมูใหญ่เนี่ยอย่างช่ำชองชำนาญแล้วล่ะอาจจะศึกษาวิดีโอครูคีธมาดีก็ได้ใช่ไหม ดังนั้นก็ต้องลองมาดูนะครับก็แต่ถ้าเกิดถ้าต่อลงจังหวะอะไรแบบนี้ผิดพลาดจังหวะอะไรแบบนี้นะครับสีขาวเล่นได้นะต้องลองดูนะครับว่าเล่นยังไงฉะนั้นตอนนี้นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ให้นักหมากล้อมนะครับที่ฝึกกับวิดีโอคลิปของครูคีธอยู่นะครับได้ร่วมการฝึกฝนด้วยกันนะถ้าเป็นสีขาวตอนนี้ทำไงดีนะทำอะไรได้ดีนะครับก็ลอง pause วิดีโอนะครับแล้วก็ส่วนคนที่ pause วิดีโอแล้วก็มาดูกันนะก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วก็ขาวสร้างโคะได้ นะครับปิดห้องไปเลยไม่ต้องเดินออกมาเป็นรูปหมูใหญ่นะครับเดินมาแล้วก็ตายนะครับแล้วก็สร้างโคะไปเลยนะ ถ้าออกมาเป็นโคะอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราจะเห็นว่าถ้าดำเบียดธรรมดานะครับ ดำเดินธรรมดาเนี่ยสีขาวเดินก็รอดแหละใช่ไหมครับแต่ว่า เมื่อกี้โคะที่ว่าก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นโคะอย่างนี้ก็ได้จุดชีวิตใช่ไหมครับได้เดินอีกทีหนึ่งรอดก็เปิดเปิดแล้วก็เล่นโคะ อย่างนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับหรือนี่ก็น่าจะโคะเหมือนกัน นะครับบางคนอาจจะอ่านไว้หลายรูปนะครับก็ลองมาดูนะครับเผื่อบางคนอ่านครบทุกรูปเลยก็เก่งมากๆนะครับ ก็บางคนก็อาจจะเห็นรูปนี้นะครับหยอดโคะ กินเข้าไปแล้วก็หยอดโคะ นะ อย่างนี้นั่นเองก็จะมีโคะหลายแบบนะดีไม่ดีตามสถานการณ์อะไรก็ดูกันไปนะครับก็เลยดูว่าต้องระวังนะครับเพราะว่าพวกอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเนี่ยยังไงเดียว อย่างบางทีเนี่ยคือเขาเดินนี่ก่อนเนี่ยบางทีอาจจะมีเม็ดอะไรข้างนอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางทีเดินนี่ก่อนใช่ไหมครับแล้วค่อยไปเดิน อะไรอย่างเงี้ยโอเคถ้าอย่างเงี้ยเป็นหมูใหญ่โดย ปริยายเนี่ยเราก็เหมือนเดิมมาอย่างที่เลเวล1เราคุยกันไปแล้วก็คือเบียดแล้วก็สกัดจุดเขาก็จะตายในที่สุดต้องฝึกฝนนะครับแล้วก็ลองไปดูดีๆนะครับเทียบ shape ดีๆก็จะเก่งขึ้นได้นะครับในรูปนี้นะครับแต่ว่าบางทีเขาเดินฝั่งนี้ก่อนแหละเขาเดินฝั่งนี้ก่อนแหละสีดำก็อย่าไป make mistakes นะครับก็อย่าไปผิดพลาดนะครับดูว่าเอ้ยงั้นฉันฆ่าด้วยหมูใหญ่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็บางทีเขาเดินนี่ออกมาเป็นโค้นี่ก็อาจจะจ่อยเลยนะจากตอนแรกจะฆ่าเขาได้ใช่ไหมออกมาเป็นโค้แบบนี้ก็ ผิดพลาดนิดนึงนะก็อาจจะผิดพลาดนิดนึงนะครับ ก็ฆ่าไปเลยนะครับไม่มีอะไรครับก็ฆ่าไปเลยก็ได้ธรรมดานะอัตริไป นะครับอัตริไปธรรมดาก็พอแล้วนะครับเขาทำอะไรไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้ตะลงอัตริมาทำอะไรไม่ได้ก็เนี่ยครับ นะมันก็ต้องถอยแล้วก็ชนะลมแล้ว ใช่ไหมครับ นั่นแหละนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เลเวลสุดท้ายเลเวล4ละกันเลเวล4ละกันเมื่อกี้เราพูดกันถึงว่าหมูใหญ่ตายใช่ไหมหมูใหญ่ตายใช่ไหม แต่จริงๆรู้ไหมครับว่า เลเวล4นะถึงตอนนี้นะครับมันยังไม่ตายสนิทเลย นะครับมันยังไม่ตายสนิทเลยแต่ว่านักหมากล้อมเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะชอบเดินเป็น shape ปากเสือมากๆนะครับเพราะเป็น shape ที่ดูเหมือนจะได้ห้องใช่ไหมครับแต่ถ้าได้ห้องเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมฉะนั้น ก็ อันนี้ก็ทิ้งว่าเป็นคำถามท้ายบทละกันนะครับว่าตรงจุดๆนี้เนี่ยสีขาวยังไม่ได้ตายสนิทเสียซะทีเดียวนะเสียซะทีเดียวนะครับใครมีวิธีใคร มีวิธีการเล่นยังไงทำให้มันไม่ตายสนิทได้นะครับลองส่งคำตอบมาดูนะครับเผื่อว่าใคร ตอบถูกนะครับเดี๋ยวเผื่อว่าครูคีธจะเตรียมของรางวัลไว้ให้นะครับก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้นะครับก็นักหมากล้อมทุกคนนะครับก็จะได้ประโยชน์นะครับได้ความรู้นะครับเอากลับไปฝึกฝนเพิ่มพูนฝีมือของตัวเองได้นะครับก็วันนี้วีก็มาแบ่งปันวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับสำคัญมากๆเลยไม่ได้เจอกันมาตั้ง3เดือนแล้วนะครับวิดีโอตอนนี้ ช่องของคิดตอนนี้ก็มีคน subscribe มาประมาณ500กว่าคนแล้วแหละนะครับแล้ววิดีโอเนี่ยก็เกิน 1K นะครับมี 3K มี 1K อยู่ประมาณ2 1 2 3วิดีโออะไรประมาณอย่างนี้แล้วล่ะนะก็ช่วยๆกันนะครับก็ต้องขอความกรุณานะครับนักหมากล้อมทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาชมวิดีโอนะครับช่วยกดไลค์นะครับให้ครูคีธด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็ยังอย่าลืมกด subscribe นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้คิดทำงานนะครับแล้วก็ทำวิดีโอดีๆออกมาแบ่งปันนักหมากล้อมนะครับเสมอๆเลยนะครับก็ขอให้มีความสุขครับผมในการฝึกฝนหมากล้อมนะครับมีคำถามอะไรอยากให้ทำวิดีโอตอนไหนอะไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ชมวิดีโอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สถาบันสอนหมากล้อม IQ Up เสริมสร้างสมาธิ สร้างพื้นฐานในการคิดอย่างมีระบบและมีชั้นเชิง ฝึกให้เด็กอดทน รอบคอบ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ผู้เรียนและผู้ปกครองสำหรับที่นี่แล้ว การเล่นหมากล้อมไม่ใช่แค่การเรียนวิธีเล่นหรือเทคนิคในการเล่น แต่เรายังแฝงไปด้วยปรัชญาและพยายามสอดแทรกคุณธรรม สร้างนักกีฬาเยาวชนระดับดั้งมาแล้วกว่า 57 คน นักกีฬาในสังกัดของสถาบันได้เป็นตัวแทนประเทศไทยหลายรายการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับเริ่มต้นถึงระดับไฮดั้ง อำนวยการสอนโดยครูคีธ ณภัทร อิชยาวนิชระดับฝีมือ4ดั้ง ติดต่อ 081-345-6703 หรือ 081-936-3311